สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy English by ครูสมศรีครับ
ค่ะ
คุณครูครับ คุณครูว่าชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยนะครับ
อืม
ตั้งแต่เริ่มเกิดจากท้องแม่เลยเนี่ย
อืม
มีอุปสรรคไหมครับ
โหครูว่ามีตั้งแต่อยู่ในท้องเลยเนาะ
ตั้งแต่ในท้องเลยนะครับครู
ใช่ พอคลอดมาปุ๊บ หนุ่มคิดดูสิอยู่ในท้องของแม่เนี่ย เจอแต่ความอบอุ่น
ครับผม
มีน้ำที่หล่อเลี้ยง มีความมืด
ใช่ครับ ฮะ
พอออกมาปุ๊บจ้าเลย
อ๋อต้องปรับเลย
ต้องปรับตัว
ปรับสายตาก่อน่เลย
ใช ต้องปรับเลย
หัดคลาน
อืม
เดิน ก็ต้องมีหกล้มอะไรบ้าง
ก็มีนะ ใช่
ถูกไหมฮะ ตั้งแต่เด็กเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ
แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องปล่อยถูกไหมครับ
ใช่ ถูกต้อง
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยลูกๆหรือว่าน้องๆเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถที่จะเดินด้วยตัวเองได้
ใช่
หรือว่าทำอะไรได้
ใช่
พอเริ่มโตขึ้นมาหน่อย เข้าโรงเรียน
เออ
ต้องสอบเข้า
ใช่
อ่านหนังสือ
อืม
ต้องมีอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น
ถูกต้อง
ตั้งแต่เด็กๆเลย
ตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
เราหนีไม่พ้นกับสิ่งคำว่าอุปสรรค
ใช่
นะครับ
พอโตขึ้นจะเข้ามหาวิทยาลัยก็เป็นอย่างไร
โอ้โห ก็ต้องอ่านหนังสือแข่งขันกับเพื่อน
ใช่
entrance ในโควต้าต่างๆที่มี
เข้ามหาวิทยาลัย ระบบแพ้คัดทิ้งแพ้คัดออก
โอ้โห เจ็บปวดหัวใจมากครับผม
เนาะเจออุปสรรคเนาะ
ครับ
แต่ก็อุปสรรคทำให้เราได้แกร่งขึ้นได้ก้าว
ครับ
Problems can't stop you. Nobody can stop you. The only one who can stop you is yourself. Obstacles can't stop you. Problems can't stop you. Nobody can't stop you. The only one who can stop you is yourself. หนุ่มคะ
ครับ
อุปสรรคไม่สามารถหยุดยั้งเราได้
ครับผม
ปัญหาต่างๆก็ไม่สามารถหยุดยั้งเราได้ค่ะ
ครับ
ไม่มีใครหยุดยั้งเราได้ถ้าเราคิดจะทำ มีคนคนเดียวที่จะหยุดยั้งเราได้
คือใครครับ
ตัวเราเองค่ะหนุ่ม
เพราะยังไงครับครู
ก็เพราะว่าเราหมดกำลังใจ เราสิ้นหวัง เราท้อแท้ซะแล้วจะก้าวไปได้อย่างไรค่ะ
ครับ
สิ่งที่สำคัญนะคะ พี่หนุ่มคะ
ครับ
หินก้อนเล็กๆขวางหน้า ข้ามได้ข้ามไปค่ะ
ครับ
หินก้อนกลางขวางกั้น ถ้าจำต้องเคลื่อน ก็เคลื่อนมันไปค่ะ
ต้องใช้พลังนิดนึง
ยก
ใช้กำลังยกมัน
ให้พ้นทางค่ะ
ให้พ้นทางเพื่อเราจะเดินไปข้างหน้าต่อ
ถูกต้อง
ครับ
แต่ถ้าภูผาลูกใหญ่ขวางกั้น
โอ้โห ทำไงครับครู
ข้ามไม่ได้ก็ต้องอ้อมไปค่ะ
อ้อมไป
มีอะไรบ้างที่จะเป็นอุปสรรคของเรา ถ้าเราคิดจะทำ
อ๋อ เพราะฉะนั้นนะครับน้องๆทุกคนก็ขอให้มีกำลังใจ
ใช่ค่ะ
เวลาที่เจอปัญหาหรือเจออะไรที่เข้ามาในชีวิตก็ตาม ก็ขอให้มีความตั้งใจ
ใช่ อืม
หรืออาจจะปรึกษาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณครูที่เป็นคนใกล้ตัว
ใช่ค่ะพี่หนุ่ม
ก็จะได้คำแนะนำที่ดีแบบนี้ครับ
ค่ะ
กลับมาพบกับ Happy English by ครูสมศรีนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมช่อง DLTV หรือ Facebook Happy English by ครูสมศรีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ